สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้วันที่18ธันวาคม2563นะครับสวัสดีครับคุณจารุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์และสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
วันนี้วันศุกร์นะครับเราก็มีเรื่องที่จะมาฝากมาพูดคุยกันเช่นเดิมนะครับช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับ
ค่ะ ค่ะช่วงเล่าข่าววันนี้นะคะพูดคุยกันถึงเรื่องการขับเคลื่อนอปท.ปลอดบุหรี่ค่ะพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธุกิจเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ในช่วงเล่าข่าวค่ะ
ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับ
ค่ะเล่าอนาคตวันนี้นะคะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการสานพลังตำบลขับขี่ปลอดภัย 2563 ถึง 2565 ค่ะพูดคุยกับนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัยประธานคณะทำงานสนับสนุนแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุจราจรระดับจังหวัดช่วงเล่าอนาคตค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะเรามาฟังข้อมูลก่อนค่ะท่านผู้ฟังเพื่อร่วมสนุกในกิจกรรมวันนี้นะคะข้อมูลคือธนาคารออมสินค่ะร่วมงาน Money Expo 2020 Year End นำผลิตภัณฑ์สินเชื่อ GSB SME Startup Number 1 ดอกเบี้ยปีแรกค่ะเพียงร้อยละ 1.07 ต่อปี นี่เป็นข้อมูลนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะธนาคารออมสินร่วมงาน Money Expo 2020 Year End นำเสนอผลิตภัณฑ์ GSB SME Startup Number 1 ดอกเบี้ยปีแรกเพียงร้อยละ 1.07 ต่อปี ฟังเป็นข้อมูลแล้วนะคะท่านผู้ฟังเพื่อร่วมที่จะส่งคำตอบเข้ามากันในช่วงนี้ฟังคำถามกันค่ะวันนี้ถามว่าธนาคารออมสินค่ะร่วมงาน Money Expo 2020 Year End นำเสนอผลิตภัณฑ์ GSB SME Startup Number 1 ดอกเบี้ยปีแรกค่ะเพียงร้อยละเท่าไหร่ต่อปี
ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 17 ธันวาคมจากกรุงเทพมหานครนะครับคุณจัดชัย สู่พงศ์ขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงแรกนี้ค่ะ ธนาคารออมสินร่วมงานมหกรรมการเงินส่งท้ายปีครั้งที่ 4 หรือ Money Expo 2020 Year End สำหรับไฮไลท์ของธนาคารออมสินนะคะ ได้แก่เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 107 ค่ะ ซึ่งมีระยะเวลาการฝาก 107 วัน ให้ดอกเบี้ยสูงเฉลี่ยเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 3.52 ต่อปีค่ะ สามารถรับใบจองสิทธิ์ได้ภายในงานตลอดทั้ง 4 วันค่ะ เพียงแค่ 700 สิทธิ์เท่านั้น แบ่งเป็น 7 รอบค่ะ รอบละ 100 สิทธิ์ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสินเชื่อเคหะอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3 ปี ร้อยละ 2.50 ปีที่ 4 เป็นต้นไป MRR ลบร้อยละ 1.50 ต่อปี และสินเชื่อ GSB SME Startup Number 1 ดอกเบี้ยปีแรกค่ะ เพียงแค่ร้อยละ 1.07 หลังจากนั้นนะคะ MOR แล้วก็ MRR บวกร้อยละ 1.50 ต่อปีค่ะ และยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์นะคะที่น่าสนใจ พบกันได้ที่บูธของธนาคารออมสินค่ะ จัดไปจนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องของการขับเคลื่อนอปท.หรือว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ให้ปลอดบุหรี่พูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธุกิจนะครับเลขาธิการมูลนิธิ เพื่อการรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับเดี๋ยวจะครู่หนึ่งตอนนี้ระหว่างอยู่ระหว่างการติดต่อคุณหมออยู่นะครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยคุณจารุพันธ์อย่าลืมนะฮะวันที่20ไม่ลืมนะ
ไม่ลืมค่ะ
ได้กลับไปเรื่องนี้ใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> ยังมีอีกหลายท่านที่เข้าใจว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับไปเนื่องจากว่าเราไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็นอกสถานที่นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนมาให้ท่านทำเป็นจดหมาย
ค่ะ
จะเขียนด้วยลายมือตัวเองหรือว่าเอาแบบฟอร์มจากทางกกต.ก็ได้นะครับแล้วก็กรอกรายละเอียดไปว่ามีเหตุผลมีความจำเป็นอะไรอย่างไรถ้ามีเอกสารอะไรก็แนบไปด้วยนะครับแล้วก็ส่งถึงนายทะเบียนที่ท่านมีทะเบียนบ้านสังกัดอยู่เอาง่ายๆแล้วกันถ้าสงสัยยังไงก็โทรไปถามได้นะครับจะได้ไม่เสียสิทธิ์เผื่อจะมีคนให้คุณจารุพันธ์ไปเป็นอะไรเดีย
ค่ะ ค่ะ
เลขา <laughs> เลขานายกอบจ.อะไรอย่างนี้นะฮะไม่งั้นไม่ได้นะไม่มีสิทธิ์นะ
อา จะ ใช่ๆไม่มีสิทธิ์เลยค่ะ
ไม่มีสิทธิ์เลยนะครับอ่ะเอาละครับตอนนี้คุณหมออยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีพิรพัฒน์สวัสดีจารุพันธ์ครับ
ครับ กลับมาอปท.คุณหมอจะทำยังไงฮะเนี่ยโจทย์ใหญ่ไหมฮะคุณหมอ
ค่ะ
<laughs> ก็ งานใหญ่อ่ะมันก็ต้องโจทย์ใหญ่นะครับก็คือมันก็อย่างที่ทราบนะฮะมันก็มีกฎหมาย
ครับ
ห้ามสูบในที่สาธารณะนะแล้วก็กฎหมายห้ามขายบุหรี่แก่เด็กอายุต่ำกว่า20
ฮะ
ปีนะครับ
ครับ
ทีนี้ มันก็ต้องมีการบังคับใช้ นะฮะ
ครับครับครับฟังอยู่ครับคุณหมอฟังอยู่
ฮัลโหล คือกฎหมายเราเขียนไว้ค่อนข้างดีนะฮะ
แต่การบังคับใช้
มันต้องมีการบังคับใช้หาไม่ก็แล้วก็จะเหมือนกับคอลัมนิสต์หลายคนเขาบอกว่ากฎหมายมันก็เป็นแค่กระดาษ เปื้อนหมึกนะกระดาษเปื้อนหมึกไม่มีประโยชน์นะฮะ
ไม่มีประโยชน์เลย ครับ
ตรงนี้ก็เพราะว่าคนสูบบุหรี่เนี่ยก็กระจายอยู่ในทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
อืม ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขามีแผนยุทธศาสตร์ชาติควบคุมยาสูบนะฮะ ซึ่งมี4แผนนะฮะสำหรับจังหวัดนะครับ
ครับ
ก็แผนที่1ก็มี เพิ่มสมรรถนะการควบคุมยาสูบในจังหวัดนะฮะ เช่นต้องมีคนรับผิดชอบที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ได้รับการฝึกอบรมนะครับ แล้วก็ไปดูแลบังคับใช้กฎหมายมีกฎหมาย ห้ามสูบในที่สาธารณะมีกฎหมายห้ามขายบุหรี่แก่เด็กนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องเป็น2แผนเข้าไปแล้วนะครับอีกแผนหนึ่งก็คือการรักษาคน ที่ติดบุหรี่ให้เลิกนะครับ ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีกฎหมายเรามีแผนนะฮะ แต่ คนที่ปฏิบัติจริงๆเนี่ยยังไม่ได้เคลื่อนขับเคลื่อนนะฮะ
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นก็มีการความพยายามที่จะทำให้การทำงานในพื้นที่เนี่ยได้มีการทำงานอย่างจริงจังตามแผนที่เขาเขียนไว้นะครับ
ครับ
นะฮะก็เลยเป็นที่มาของการ เซ็น MOU ระหว่างหลายหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขนะฮะสสส
อืม
กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
ครับ
แล้วก็สปสช.นะครับซึ่งเป็น หน่วยที่จะให้ทุนนะฮะให้ทุน รณรงค์เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ
ครับ
กองทุนตำบลนะฮะซึ่งร่วมกับมหาดไทยนะครับแล้วก็มูลนิธิก็เป็นตัวเข้าไปช่วยประสานให้เกิดการ บังคับใช้กฎหมายการ
อืม
ควบคุมยาสูบ การเซตระบบที่จะรักษาคนสูบบุหรี่ในการเลิกสูบในทุกจังหวัดทั่วประเทศครับนะครับ
ครับ อืมครับโอ้วิธีปฏิบัติจะทำยังไงเนี่ยคุณหมอ
วิธีปฏิบัติเลยฮะวิธีปฏิบัติจริงๆมันมีคณะกรรมการควบคุมยาสูบระดับจังหวัดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับ แล้วก็ สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยนายแพทย์สาธารณสุขเป็นเลขา แล้วในนั้นมีหน่วยงานราชการอีก11หน่วยนะฮะซึ่งมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ในนั้น3คนนะเป็นตัวแทนนะที่จะนำแผน
ครับ
ยุทธศาสตร์การควบคุมยาสูบจังหวัดเนี่ยไปลงมือปฏิบัตินะครับ
อืม
ซึ่งในกรรมการนั้นนอกจากหน่วยงานราชการและผู้ว่าสสจ.แล้วก็ยังมีผู้ทรงวุฒิในจังหวัดนั้นอีก6คนนะครับช่วยกัน
ครับ
ผลักดันที่จะให้มีการทำงานตามแผนควบคุมยาสูบจังหวัดนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยนะฮะที่เรามีกฎหมายนะครับ กฎหมายเขียนไว้อย่างดีเลยนะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันยังต้อง ลงไป ผลักดันไปขับเคลื่อนนะฮะให้กลไกมันได้ทำงานจริงๆไม่อย่างนั้นการคนจำนวนคนสูบบุหรี่มันก็จะลดลงยากมากนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
เพราะว่าแม้ว่าคนสูบบุหรี่ส่วนใหญ่มันอยากเลิกนะแต่มันเลิกไม่ได้มันต้องมีกลไกเข้าไปช่วยเขา
ฮะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วอะไรทำนองนี้
<laughs>
อดใจไม่ได้
ครับนะฮะ
ครับทีนี้ถ้าในทางปฏิบัติเนี่ยคุณหมอครับเมื่ออปทเขามีบทบาทเข้ามาแล้วก็เป็นการพูดคุยกันระหว่างบุคคลในแต่ละพื้นที่แล้วเนี่ย
ครับ
เขาจำเป็นไหมครับว่าจะต้องมีแผนกลางๆสักนิดหนึ่งอาจจะออกจากศูนย์กลางอะไรทำนองนี้เพื่อให้เป็นมาตรฐานเนี่ย
แผนมันมีแล้วไงกฎหมายมันมีอยู่แล้วฮะ
มีแล้วใช่ไหมฮะกฎหมาย
กฎหมายมีอยู่แล้วว่าพื้นที่ตรงไหนห้ามสูบบุหรี่
กับ
อะไรเนี่ยนะฮะ
ไม่ต้องเพิ่มเลย
กฎหมายเนี่ยมันเพิ่มไม่ต้องเพิ่มเติมสิ่งที่จะต้องเพิ่มคือเขาต้องจัดคนมาดูแล
ไม่ต้องเพิ่ม อ๋อกับ
นะฮะอันที่สองงบประมาณเนี่ยอปทเนี่ยเขาก็มีงบของเขาอยู่นะครับที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพ
ฮะ กับ
หรือถ้าไม่มีเนี่ยเขาจะไปขอ โครงการทำเป็นโครงการเนี่ยนะ ไปขอกองทุนสุขภาพตำบลนะ
กับ
ซึ่งสปสช.กับมหาดไทยเขาลงทุนกันคนละครึ่งนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะนำมาทำโครงการรณรงค์
กับ
ป้องกันหรือรณรงค์การบังคับใช้กฎหมายได้นะครับ
อืม กับ
อันนี้ก็เราก็เพียงแต่กระตุ้นแล้วก็ ชี้ให้เห็นว่ากฎหมายเขียนไว้ว่ายังไงนะฮะแล้วแผนที่จะต้องทำมีอะไร
อืม
แล้วก็แหล่งสนับสนุนเนี่ยมีอะไรนะในส่วนของข้อมูลวิชาการก็ จะเป็นกรมควบคุมโรคสำนักควบคุมยาสูบกรมควบคุมโรคหรือว่ามูลนิธิรณรงค์ไม่สูบบุหรี่นะครับ
กับ
ก็จะมีเรื่องของข้อมูลนะแล้วก็ส่วนของเงินทุนก็อย่างที่บอกจะเป็นของเขาเองหรือของกองทุนสุขภาพตำบลนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ เราก็ให้สสส.ก็สนับสนุนให้มีการสำรวจนะฮะอัตราการสูบบุหรี่ของจังหวัดนะครับ
อืม
แล้วก็การได้รับควันบุหรี่มือสองการเข้าถึงบุหรี่ของเด็ก อัตราการสูบบุหรี่ของเด็กนะ
กับ
ให้อปท.เข้าไปนะฮะให้อปท.เข้าไปแล้วก็ให้เขาเป็นยังไงอ่ะเป็นพื้นฐานเป็นเบสไลน์ในการที่เขาเริ่มทำงานแล้วเนี่ยปีหน้าเนี่ย
อ๋อให้มีข้อมูลก่อนทำนองนั้น อืม
ก็จะไปสำรวจให้ใหม่นะครับ
กับ
เพื่อจะให้เขารู้ว่าที่เขาทำงานเนี่ยมันคืบหน้าไปถึงไหน
อืม
การได้รับการปฏิบัติตามกฎหมายห้ามสูบที่สาธารณะเพิ่มขึ้นอย่างไร อัตราการสูบบุหรี่ของเด็กลดลงหรือไม่อะไรอย่างนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็น ยังไงอ่ะ เป็นงานใหม่เปิดหน้างานใหม่นะครับ
ฮะฮะ ครับ
จริงๆมันเขียนอยู่ในกฎหมายนานแล้วแต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะลงมือไปปฏิบัติกันจริงจังครับนะฮะ
อืม ครับคุณหมออย่างกรณีบางจังหวัดซึ่ง
อืม
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างภูเก็ตอย่างเงี้ยฮะเราจะทำยังไงในเมื่อแต่ละวัฒนธรรมพื้นฐานของแต่ละประเทศเขาก็ไม่เหมือนกันเนี่ยคุณหมอ
อืม อืม ไม่ค่อยเป็นปัญหานะนักท่องเที่ยวนะ
เลยฮะ ถ้ามีกฎห้ามคือห้ามเลยจบ
ครับคือจริงๆก็มีการศึกษาโดยมอตั้งแต่10 กว่าปีก่อนแล้วก็สำรวจนักท่องเที่ยวนะ
ฮะว่าไงฮะ ครับ
ก็เขาก็สนับสนุนนะกฎหมายห้ามสูบที่สาธารณะนะ
อืม
เพียงแต่ก็เรียกร้องให้มีการติดป้ายให้ชัดเจน
อ๋อให้เขาปฏิบัติถูกว่างั้นเถอะ
ติด ให้เขา
อืม
ติดป้ายให้ชัดเจนนะฮะซึ่งนักท่องเที่ยวที่เข้ามา
ตรงไหนห้ามตรงไหนไม่ห้ามนะฮะ ครับ
อย่างเช่นไป ที่สุโขทัยก็สำรวจนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะสูบบุหรี่เนี่ยเขาจะดูก่อนว่ามีป้ายห้ามไหม
ดูซ้ายดูขวาก่อน
อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็น เรื่องที่
<laughs> ครับ
ไม่ได้มีผลกระทบ
อืม
ก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ
ก็ยังชั่วหน่อยผมคงจะเหมือนกับตอนที่เราไปต่างประเทศนะครับคุณหมอรู้สึกตาจะไวมาก
ครับ
แต่อยู่เมืองไทยไม่ค่อยตาไวอะมองไม่เห็นเยอะ
ครับ <laughs> ก็เราไปญี่ปุ่นเราก็ไม่กล้าข้ามถนน
<laughs> ไม่กล้าไม่กล้า เอาแค่สิงคโปร์ก็พอมั้งฮะ <laughs> จะทิ้งขี้บุหรี่แต่ละทีนี่ก็โอ้โห
ใช่ครับ
มองแล้วมองอีกอืม
นะฮะดังนั้นมันก็เป็นมันไม่ใช่ปัญหามากหรอก
ครับ
แต่จริงๆถ้าตรงนั้นมันหลุดไปบ้างนะฮะ เราจริงๆกฎหมายนี้เราต้องการให้คนไทยเนี่ยเลิกบุหรี่
อืมอืม
นะครับเราไม่ได้ต้องการให้นักท่องเที่ยวเขาเลิกบุหรี่
ครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เราพูดกันจริงๆในทางปฏิบัติจริงๆก็อาจจะไม่ได้ไป ซีเรียสนักกับนักท่องเที่ยวนะครับนะฮะ
ฮะ อย่างมากก็เตือนกันไม่มีอะไรมากมาย
กลับนะฮะ
ด้วยความไม่รู้อืมครับ
ไม่เหมือนไต้หวันนะ
ทำไมฮะ
ไต้หวันเขาจับเลยนักท่องเที่ยว <laughs> ผมไปนะฮะผมไป2
อ๋อเหรอครับ ไม่สนด้วย
ปีก่อนเนี่ยค่าปรับก็ปีหนึ่งโอ้หลายล้านน่ะปรับนักท่องเที่ยว
ครับ โอ้
เขาเอาจริงอ่ะ เหมือนกัน
ของเรายังไม่ถึงขั้นนั้น
แต่ของเรา ของเราก็แบบไทยๆนะ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกก็มันตรงนี้มันก็เน้นพื้นที่ทั้งโรงเรียนด้วยทั้งสถานศึกษาด้วย
อืมอืม
ทั้งสถานที่ราชการทั้งไอ ศูนย์การค้าอะไรพวกนี้นะร้านนะ
ครับ
ไอ้พื้นที่นี่มันจะดูแลยากหรือเรื่องผับบาร์นะ
อืม
เรื่องผับบาร์มันจะยากหน่อยนะฮะก็นักท่องเที่ยวเข้าไปนะฮะแล้วก็โดยประวัติเนี่ยตอนที่เราจะห้ามสูบในผับบาร์เนี่ยรัฐมนตรีมงคลณสงขลา
อ๋อครับ
ที่เพิ่งเสียชีวิตไป
ครับครับครับ
ทีแรกไปคุยกับท่านท่านบอกเฮ้ย หมอประกิตอย่าไปยุ่งเขาเลยที่อโคจรนะฮะ
อืม
สุดท้ายเราก็ตื้อจนท่านออกประกาศครอบคลุม ผับบาร์ด้วย
ครับ
ซึ่งตรงก็อย่างที่บอกในทางปฏิบัติก็ยังมีปัญหาอยู่บ้าง
อืมแอบแอบอยู่เงี้ยนะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ย ไอ้ คนทำงานในผับบาร์เขาไม่ยอม
โอ้
เขาว่าเขาผลักดันให้ออกกฎหมายนี้เพราะว่า เขาเป็นคนที่ไม่สูบแต่เขาอยู่ทำงานอยู่ในนั้นเขาได้รับ
ครับ
ควันบุหรี่จนกระทบสุขภาพเขา
อืมครับคุณ
กระทบสิทธิเขานะ
ครับคุณหมอมีการวาง timing ไหมฮะระยะเวลากับอปทเนี่ยกับอปทเนี่ย
ไหนครับ เริ่มเลยอ่ะ
เริ่มเลยนั่นสิ
จริงๆในกฎหมายมันเขียนเนี่ยมันต้องทำอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้วอืม
แต่ขณะนี้เราไปที่เรา ทำอยู่เนี่ยกับ70นะ
ครับ
70อปทนะครับนะฮะแล้วก็จะค่อยๆขยายเพิ่มขึ้น ขยายที่คือหมายความว่าอปทที่ก็มาทำงานกับโครงการนี้ก็จะทำงานเข้มเลย
ครับ
เราก็จะไปสำรวจข้อมูลให้เขา นะฮะที่อย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นข้อมูลพื้นฐานเนี่ยนะฮะ แล้วเราก็ร่วมทำงานกับเขานะครับนะแล้วก็ ในเฟสต่อไปเนี่ยเราก็จะขยายจำนวนอปทที่จะเข้าร่วมโครงการ
อืม
นะฮะคือคล้ายๆไปเพิ่มสมรรถนะเขาในการที่จะทำงานนี้นะฮะ
ครับ
ครับนะฮะ
ครับก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คงจะเริ่มได้เลยนะฮะในแต่ละจังหวัดซึ่งเราจำเป็นต้องมีให้เขาทำรายงานกลับมาไหมฮะว่าทำอะไรไปบ้างในแต่ละปี
ครับฮะมีครับ 70อปทที่เราทำงานอยู่แล้วเนี่ยเราก็ใกล้ชิดนะฮะเรามีการติดต่อกันนะฮะ
มี ครับ
อย่างใกล้ชิดนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกก็มีทางกระทรวง สาธารณสุขกรมควบคุมโรคเขาก็มีการ เขาเรียกว่าไปเพิ่มสมรรถนะอปทในการที่จะทำงานในพื้นที่เพิ่มเติมจากที่มูลนิธิทำอยู่70แห่งนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วเราก็เอามาจอยกันมาเจอกันแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
เพราะอปทมันเยอะ
ใช่ใช่
7-8,000 นะฮะ 7-8,000 นะฮะทั่วประเทศนะฮะทั้งเทศบาลด้วยเทศบาล
ครับ
2,000 กว่าแล้วอปท 5,000 หรืออะไรเงี้ยนะ
อืม
ครับ
แต่จริงๆเขาเรียกว่าอะไรนะฮะถ้าคือกฎหมายเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าจะเลี่ยงไม่เลี่ยงอะไรยังไงก็แค่ทำให้ไม่ให้เขาเลี่ยงน่าจะโอเคขึ้นไหมฮะ
ครับก็คือ ถ้าอปทเริ่มไปทำงานนะสิ่งที่เราเน้นคือพื้นที่ปลอดบุหรี่นะ
ครับ อืมต้องมีต้องมี
ณปัจจุบันนี้มันยังมีหลายแห่งที่สาธารณะที่จะต้องติดเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่ก็ไม่ได้ติดอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็ต้องไปจัดการในส่วนนี้นะฮะแล้วก็
ครับ
มีการรณรงค์กันนะฮะในส่วนของผู้ขายบุหรี่ก็ต้องไปสร้าง มติอะไรประชาสังคมนะสังคมนั้นๆว่าเฮ้ยอย่าขายบุหรี่กับเด็กเลยบาปกรรมนะ
อืม อ๋อ
ไปทำให้เด็กติดแล้วเนี่ยอย่างพีรพัฒน์เนี่ยกว่าจะเลิกได้ก็นาน
ครับ 20 กว่าปีฮะ เกือบ30 ปีคุณหมอ
เฉลี่ย21 ปีนะคนไทยที่จะเลิกได้
เลยฮะ ผมสูบตั้งแต่มปลายอ่ะคุณหมอที่ก่อนอะจนโอ้โหจะเจอคุณหมอครั้งล่าสุดที่บอกว่าเลิกแล้วอันนั้นไม่รู้กี่ปีแล้ว
ใช่ มันเลิกได้เฉลี่ยประมาณ40 41 ปี
40 อืมครับ
นั่นก็เป็นเรื่องที่ ก็ค่อยๆไปนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็องค์การอนามัยโลกเขาก็บอกแล้วเมืองไทยต้องเร่งกว่านี้
อ๋อ
ไม่อย่างนั้นในเป้าหมายที่จะลด จำนวนคน ที่จะป่วยจากไอ้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะ
ครับ
มันไม่เข้าเป้า
อ๋อ
ทั่วโลกก็ตั้งเป้าไว้จะลดการสูบบุหรี่ให้ได้ 30% นะอันเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่จะลดจำนวนคนที่จะป่วยด้วยโรคเรื้อรัง
ครับ อืม
โรคหัวใจโรค หลอดเลือดสมองโรคมะเร็งโรค
ครับ
ถุงลมปอดพองอะไรพวกนี้นะ ก็เขาก็มา ตามงานอยู่นะฮะ สหประชาชาติ เพราะว่าไอการบรรลุเป้าหมายพัฒนาการพัฒนาที่ยั่งยืนนะเรื่องสุขภาพเป็นประเด็นหนึ่ง
ครับ
ประชากรต้องมีสุขภาพแข็งแรงสุขภาพดีแล้วก็อุปสรรคอันหนึ่งก็คือไอ้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนี่แหละนะ มันทำให้
อืม
คนไทยเนี่ยที่ตายแต่ละปี 60% เนี่ยตายจากไอ้โรคพวกนี้ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ในจำนวนคนที่ตายเนี่ย 30% เนี่ยมันตายก่อนอายุ60นะเช่นอายุ50อายุ45ก็หัวใจวายตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
นั่นก็เป็นเรื่องที่ เป็นอุปสรรคในการสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านสุขภาพ
ครับ
พูดกันตรงๆอย่างนี้นะครับ
ครับครับได้ครับอ่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคุณหมอฮะวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธุกิจนะครับเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะฮะคุณจารุพันธ์
อ่า
จริงๆผมคุยกับหมอมาหลายปีแล้วแล้วก็หมอเคยถามว่าเลิกสูบบุหรี่ยังก็เลิกแล้วไม่สูบแล้วอะไรเงี้ย
อืม
จำได้ว่าเคยบอกแต่นานมากแล้วผมจนลืมไปแล้วนานมากนะฮะ
ค่ะ ก็เลิกได้นะถ้า
ก็อย่าไปสูบมันง่ายดี
อ่า
ง่ายดีไหม
ก็ง่ายดีแต่ว่าบางคนอาจจะ
ใช่
แบบว่า
มันจะมีข้อแม้เยอะ
อ่าใช่ค่ะ
อย่างเช่นหนึ่งโอ้โหพี่สูบมาตั้งนานแล้วจะให้มาเลิกง่ายๆอย่างนี้ได้ไงอันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงนะฮะ
ค่ะ
หรือข้อ2คือโอ้โหเสียดายกว่าจะสูบได้ขนาดนี้นะมีเหตุผลนี้นะ 3คือมันหงุดหงิด4มันเป็นความเคยชิน5คนอื่นก็สูบแล้วก็สูบด้วย6มันไม่เท่อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ค่อยๆตัดเงื่อนไขไปทีละข้อแต่ถ้าเกิดมันยุ่งยากมากนะก็หยุดมันซะเลยจบก็ไม่สูบเลยแล้วก็พยายามอะไรนะสติมาปัญญาเกิดสักหน่อยหนึ่งมันก็คุมได้ฮะมันทรมานช่วงแรกๆแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็หายไปนะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็ไปตามโรงพยาบาลต่างๆก็โอเคเขามียา
ค่ะได้ เขามีวิธีการนะคุณหมอจะมีวิธีการแนะนำเรื่องของการที่จะลดละแล้วก็เลิกไปในที่สุด
มีวิธีการอยู่ ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ฮะเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับแต่กลับมาช่วงหน้าคุณจตุพันธ์ครับ
ค่ะในช่วงหน้าพูดคุยกันช่วงเล่าอนาคตค่ะมาดูเรื่องราวของการสานพลังตำบลขับขี่ปลอดภัยปี 2563 ถึง 2565 กันค่ะพูดคุยเรื่องนี้กับนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัยประธานคณะทำงานสนับสนุนแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุจราจรระดับจังหวัดพูดคุยกันช่วงเล่าอนาคตค่ะ
ครับส่วนคำถามฮะ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการถามว่าธนาคารออมสินค่ะร่วมงาน Money Expo 2020 Year End นำเสนอผลิตภัณฑ์ GSB SME Startup Number 1 ค่ะโดยมีดอกเบี้ยในปีแรกนั้นเพียงร้อยละเท่าไหร่ต่อปีค่ะ
ครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ